ทุกคนเนี่ยจะถามว่า เอ๊ะ เขี้ยวเสือไฟมันเป็นยังไงเนาะ เขี้ยวเสือดาวมันเป็นยังไง เขี้ยวเสือโคร่งมันเป็นยังไง เขี้ยวทั้งสามอย่างนี่นะ สามอย่างสี่อย่างเนี่ย จะไม่เหมือนกัน แต่ละอย่างมาจะไม่เหมือนกัน โครงจะดูง่ายๆ โครงก็ใหญ่เลย เห็นไหม ดูจะใหญ่กว่าเขาเลย อันนี้ดูง่ายๆ ไปเลย พอดาว ดาวจะมีทรวดทรงในลักษณะแบบนี้ สำคัญที่สุดให้รู้ เรารู้ทรวดทรง ดาวนี่จะคล้ายๆ กับลายเมฆ แต่ลายเมฆจะไม่เหมือนดาว เพียงแต่ว่าลักษณะคล้ายกัน สองอย่างนี้ค่อนข้างที่จะแยกกันยากนิดนึง แต่สำหรับเราไม่เป็นนะ แยกยาก แต่ถ้าเมื่อเขาเป็น เขาดูปุ๊บ ลายเมฆเนี่ยจะเลี้ยวนะ ลักษณะเลี้ยวเลย เลี้ยวเลย ส่วนดาวจะมีลักษณะอ้วนๆ อย่างนี้นะครับนะ อ้วนๆ น้อยๆ แบบนี้นะ เท่ากับนี่ ไม่ถึงนี่ซ้ำนะ ตัวน้อยๆ ส่วนที่ดาวกับไฟ ถ้าเห็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย เห็นอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย จะมาหลอกกันได้เลย คนซื้อก็ไม่เป็น คนขายก็ไม่เป็นเนี่ย เรียบร้อยเลยครับ คนขายก็บอกว่าเสือไฟ ก็ไฟ คนซื้อก็ซื้อไป ไฟเพราะมันเล็กไง แต่ถ้าไปเจอของจริง เสือไฟ มันจะไม่เหมือนกัน เห็นไหม ไม่เหมือนกัน เสือไฟเนี่ยจะกะว่าอยู่ประมาณนิ้วหนึ่ง ประมาณนิ้วหนึ่งก็นิ้วนิดๆ อะ นิ้วหน่อยๆ นะครับนะ นิ้วหน่อยๆ ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอ 2 นิ้วนะ หรืออาจจะมีแต่เรายังไม่เคยเห็นก็ได้นะ ดังนั้นลักษณะทั้งสามอย่าง มีไฟ มีดาว มีโครง เห็นไหม จะไม่เหมือนกัน โครงมันจะใหญ่สุดๆ ไปเลย ส่วนดาว ดาวนี่ก็เล็กลงมา เห็นไหม ทรวดทรงของเขาจะไม่เหมือนกัน ส่วนไฟก็จะนิดเดียวเลยนะครับนะ เรื่องการเล่นหาเนี่ยเราต้องแม่นด้วยนะครับ เราต้องชัดเจน ถ้าไม่งั้นนี่ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นการลอกกันไป ดังนั้นคือเราต้องชัดเจนนะครับ ต้องชัดเจนนะ ดังนั้นก็ยังไงก็ตามนะครับเนาะ ขอให้ของจริง อย่าเล่นของไม่จริงไม่ได้นะครับเนาะ ดังนั้นในคลิปนี้ไม่ให้ยาวนะครับนะ จะมาแนะนำวิธีการดูอยู่ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการแสวงหาข้อมูลต่างๆ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ